ที่อยากนมใหญ่นะคะ บอกเลยว่า Sabira ปัวมากค่ะ ตอนนี้อกเล็กอกห่าง นมย้อยนมแบนนะคะ หรือคุณแม่ที่แบบคลอดลูกมาแล้วนมย้อยถึงตาตุ่มนะคะ ต้องกระปุกนี้เท่านั้นนะคะ แล้วขอบอกว่าตัวนี้เป็นสูตรของเภสัชกรนะคะ ขายดีที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เชื่อมาดูยอดส่งตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ยอดส่งต่อวันนะคะ นี่คือยอดส่งจริง ๆนะคะ เยอะมากค่ะ หลายพันกล่องมากค่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ขอบอกว่ากระปุกนี้นะคะ ทา100คนเห็นผล 99.99 คนเลยนะคะ ไม่มีใครที่ทาแล้วไม่เห็นผลค่ะ แค่ทาแล้วนวดทุกวันนะคะ 7 วันเนี่ยนมใหญ่ฟูเด้งมากๆเลยค่ะ เอาตัวไหนมาทาก็ไม่ดีเหมือนตัวนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันไม่กระทบฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ผู้หญิงทาได้ไม่เป็นมะเร็งแน่นอนค่ะ ทาแล้วลูกดูดได้สามีดูดได้บอกเลยว่า ดีที่สุด สูตรนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วเห็นผลเร็วที่สุดนะคะ เร็วกว่าแบบกินด้วยค่ะ แบบกินอย่ากินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลแต่ตัวนี้ 7 วันรู้ผลแน่นอน การันตีด้วยยอดส่งนะคะ กว่า 2,000 กล่องต่อวันนะคะ นี่คือยอดส่งนะคะ ให้ดูอีกชัดๆอีกรอบนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อกเล็ก อกห่าง นมย้อย นมเหี่ยว นมเหี่ยว นมย้วยนะคะ ต้อง Sabira สูตรเภสัชเท่านั้นตัวนี้เท่านั้นค่ะ